ช่วงตลอดค่ำคืนที่ผ่านมายังคงมีรายงานว่ากัมพูชาใช้ปลยหรือว่าปืนเล็กยาวยิงเข้ามาที่ฝั่งไทยรวมทั้งมีการใช้ระเบิดมือเขวี้ยงเข้ามาที่ฝั่งไทยด้วยนะครับจุดที่มีกรณีดังกล่าวเนี่ยก็คือที่บริเวณภูมะเขือที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางด้านของกองทัพเองออกมายืนยันถึงการที่กัมพูชาทำในลักษณะแบบนี้แล้วเช่นเดียวกันครับ ทีมโฆษกกองทัพบกรายงานนะครับว่าช่วงสี่ทุ่มครึ่งภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายไทยถูกปืนเล็กยาวแล้วก็ระเบิดขว้างเข้ามาโจมตีฐานครับ เหตุการณ์การโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพภาคที่หนึ่งและกองทัพภาคที่สองของไทยตั้งโต๊ะเจรจากับกองทัพของกัมพูชาจนได้ข้อสรุปว่าหยุดยิงห้ามเคลื่อนกำลังพลและเพิ่มกำลังพลนะครับ ทางพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกให้สัมภาษณ์สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทางช่อง เอ็น บี ที ครับ ระบุว่าช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกามีการใช้อาวุธบริเวณภูมะเขือ ลักษณะเนี่ยอาจจะไม่ใช่การใช้อาวุธแบบหนาแน่นเหมือนกับช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาแต่ก็ถือว่าไม่เหมาะสมเพราะเป็นช่วงเวลาของการหยุดยิงและเป็นช่วงเวลาที่ต้องไว้เนื้อเชื่อใจกันขณะที่ช่องอานม้าไม่มีเหตุการณ์ปะทะไม่มีการใช้อาวุธนะครับ ในนามของกองทัพบกขอประณามเป็นครั้งที่สองกรณีใช้อาวุธในขณะที่มีข้อตกลงหยุดยิงซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเมื่อมีการใช้อาวุธเล็กเป็นอาวุธปืนเล็กยิงมาที่ตั้งของฐานฝ่ายไทยแล้วก็มีการใช้ระเบิดมือ แต่ว่าก็ระบุว่าไม่ได้มีการโต้ตอบกันนานเท่าไหร่นะครับใช้เวลาประมาณสิบนาทีเสียงปืนเสียงระเบิดก็สงบลงครับ ขณะที่นายจักรภพเพ็ญแขที่ปรึกษาเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าการต่อสู้ที่ภูมะเขือในนาทีนี้ไม่ใช่เป็นยุทธการตามปกติครับแต่เป็นการรวบรวมหลักฐานในเวลาเดียวกันว่ากัมพูชาล่วงละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่กระทำณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียอย่างไม่มีข้อสงสัย นั่นจึงแปลว่าบัดนี้กองทัพไทยสามารถเดินหน้าทำการรบได้ต่อไปอีกหลายระดับและเชื่อว่าจะได้รับความยอมรับจากประชาคมระหว่างประเทศเป็นอย่างดีอีกด้วยครับ ในขณะเดียวกันช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็จะมีอีกข่าวหนึ่งนะคุณผู้ชมมีข่าวที่บอกว่ามีโดรนกว่าสามสิบลำไปบินอยู่เหนือกองทัพนะครับแล้วก็ไปบินอยู่เหนือกองบินที่ยี่สิบเอ็ดที่อุบลราชธานีและมีการโจมตีเรื่องนี้มีการยืนยันแล้วครับว่าเป็นข่าวปลอมครับเป็น เฟคนิวส์ นะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีกองบิน ยี่สิบเอ็ด ออกมาระบุนะครับว่ากรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีโดรนโจมตีกองบิน ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานีไม่เป็นความจริงนะครับแต่ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากฝนฟ้าคะนองครับแล้วก็มีลมค่อนข้างแรงทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของทางราชการแต่จะมีข้อเท็จจริงในประเด็นหนึ่งก็คือกองบิน ยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับจะมีการปิดประตูทางเข้าออกทั้งหมดไม่ให้ประชาชนทั่วไปผ่านนะครับก็เพื่อความปลอดภัยในช่วงเวลานี้นะครับ
ครับก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่มีการยืนยันจากกองทัพอากาศไทยผ่าน Facebook ยืนยันนะครับว่าข่าวที่มีการแชร์กันเรื่องนี้เป็น Fake News นะครับมีข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองออกมาระบุบอกว่าจากการตรวจสอบหลังเส้นตายหยุดยิงเมื่อเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมฝ่ายทหารกัมพูชายังคงปฏิบัติการโจมตีใช้อาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่ฝั่งไทยรวมเจ็ดเหตุการณ์ด้วยกันมีทั้งจุดที่เป็นช่องอานม้าช่องบกปะทะกันตั้งแต่ ห้านาฬิกาสิ้นสุดลงก็คือเวลา เก้านาฬิกาของเมื่อวานนี้ มีพื้นที่ซำแต่ช่องตาเท่าตรวจพบการนำยานพาหนะและการเคลื่อนย้ายกำลังพล จุดภูมะเขือครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยไปลาดตระเวนแล้วก็ใช้อาวุธวิถีโค้งโจมตีตั้งแต่ หนึ่งนาฬิกา ส่วนในพื้นที่ปราสาทตาควายแล้วก็ปราสาทตาเมือนรวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมีการไปตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนไม่ทราบฝ่ายบินอยู่เหนือที่ตั้งทางทหารและก็สนามบินหลายแห่งของพื้นที่ด้วยนะครับ เรื่องนี้พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกยืนยัน บอกว่าฝั่งไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง แต่ฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธหนักยิงเข้ามาในเขตแดนไทยถือเป็นการละเมิดข้อตกลง และเหตุผลนี้ก็ทำให้ฝ่ายไทยจำเป็นต้องตอบโต้มีการโต้กลับแบบเหมาะสมนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยไทยสามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด พื้นที่ด้วยกันก็คือภูมะเขือช่องอานม้าปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายแนวเขตแดนช่องบกปราสาทโดนตวนสัตโสมช่องจอมช่องสายตะกูพื้นที่ใกล้เคียงพระวิหารแล้วก็พลานยาวนะครับ สิบเอ็ด จุดที่ไล่เลียงกันมาทหารไทยมีการนำธงชาติไทยไปปักไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ
ครับแล้วก็จะมีอยู่จุดหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมก็คือที่บริเวณปราสาทตาเมือนทมที่อยู่ในแผนที่เนี่ยนะครับก็มีการรายงานนะครับว่าล่าสุดก็มีการนำรั้วลวดหนามไปกั้นแล้วเช่นเดียวกันนะครับซึ่งจริงๆจุดนี้ก็คือปราสาทตาเมือนทมที่พนมดงรักสุรินทร์เนี่ยครับเป็นจุดที่ เป็นจุดมีการปะทะรุนแรงด้วยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์ที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามยั่วยุลักษณะต่างๆขึ้นมาร้องเพลงทำกิจกรรมในเชิงสัญลักษณ์นะครับแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยครับล่าสุดก็มีภาพที่เผยแพร่ออกมานะครับยืนยันว่าตอนนี้ทางทหารไทยมีการนำรั้วลวดหนามครับไปปิดกั้นบริเวณ โดยรอบพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมแล้วนะครับแล้วก็มีการ มีบางภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีการสแลนนำไปกั้นด้วยนะครับจากทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมได้นะครับนี่ก็จะนี่ฮะภาพนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ซ้ายมือก็จะเห็นว่ามีสแลนสีเขียวแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็กั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นการปิดทางขึ้นฝั่งกัมพูชาด้วยนะคะ หลังจากที่ทหารไทยเนี่ยได้เข้าไปยึดได้สำเร็จนะคะ